Elden Ring เกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นผู้มัวหมองไปซะแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะมันไม่น่าจะใช่นะ ถ้าถามว่า Elden Ring คือเกมแนวไหนอย่างนั้นเนี่ยคือ Elden Ring เป็นเกมแนวจีบสาวนะที่เราต้องตามหาแหวนเพื่อมาขอสาวแต่งงานล้อเล่นฮะฮะอะไรนะ อ๋ออ๋ออ๋อตรงนี้ลงคลิปไปแล้วเลยเอออ่า ขอรีไซเคิลใช้หน่อยไม่ได้ได้ไงอะ Elden Ring หรืออีกชื่อนึงก็คือ Dark Souls สี่ ฮะฮะอะไรนะ อ่ะ Elden Ring มีแค่ชื่อเดียวเลยแต่แต่มันไม่ใช่ Dark Souls สี่นะอ่ะทำทำไม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Land Between หรือชื่อภาษาไทยอ่ะชื่อภาษาไทยของดินแดนแห่งนี้ชื่อว่าอะไรนะ
เกมที่จะพาคุณมุ่งสู่ดินแดนมัชชิมา
อ่ะขออีกรอบสิ
ดินแดนมัชชิมา
ดินแดนมัชชิมา ใช่ดินแดนมัชเออ อันนั้นแหละ
Elden Ring เกมที่จะพาคุณมุ่งสู่ดินแดนมัชชิมา ในมหาสงคราม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดดีแล้วเดี๋ยวว่าจะทำแบบนั้นนะเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์เอาหรอก ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนมัชชิมา ที่ที่เต็มไปด้วย waifu มากมายที่คุณจะได้เลือกสรร โอ้ คนนี้ก็น่ารัก เออ คนนี้ก็น่ารักนะแต่เออ คนนี้ก็น่ารักถึงแม้ว่าจะแปลกไปหน่อยก็เลย เห็นตัวละครน่ารักแบบนี้แสดงว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายๆไม่ต้องปวดหัวอะไรใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ นี่เป็นเกมที่เล่นง่ายๆ ไม่ต้องเครียดอะไรมากเลย มั้งนะ โอเค ขอเล่นตัวละครผู้หญิงแล้วกัน นี่คือขั้นตอนการเลือกเสียงตัวละครสินะ ใคร horny ฮะ ใคร horny พวกแกโดนส่งตัวไป horny jail เลย และในที่สุดก็สร้างเสร็จเรียบร้อย โดยอิงต้นแบบมาจากสาวในฝันของผมเมื่อคืนใดคืนนึงเนี่ยแหละ ซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้ เออ แต่จริงๆแล้วตรงหน้าอกจะไม่ใส่อะไร ตรวจพบคน horny ตรวจพบคน horny ส่งมันไป horny jail เปิดเกมมาก็จะพูดถึงแหวนอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งผมไม่สนใจเพราะฉะนั้นข้าม และพอผ่าน cutscene มาเราก็จะได้เข้าถึง gameplay จริงๆของเกมเกมนี้สักที ในวันแรกนั้นผมพยายามเก็บทรัพยากรทุกอย่างที่หาได้เพื่อใช้ชีวิตในอีก เก้าสิบเก้า วันที่เหลือ เดี๋ยวนะไม่ใช่ Minecraft หนึ่งร้อย วันนะเว้ย พอผมเดินไปสักพัก ผมก็ได้เจอบอสตัวแรกของเกมนี้ ซึ่งผมคิดว่านี่จะง่ายอยู่แล้ว เพราะว่าผมนั้นก็ผ่าน Dark Souls มาตั้งหนึ่งภาค อ่าใช่ เอิมใช่ครับ ผมตายในบอสตัวแรก เอออ๋อ cutscene ใช่ใช่ มันบังคับตายนะ เออ ที่จริงแล้วผมเนี่ยเก่งมากเลยนะ คือที่จริงแล้วนะถ้าบอสตัวนี้มันไม่บังคับนะผมผ่านได้สบายสบายมากเลยนะจะบอกให้ อืม เจ้านี่ตายแล้วไปดีกว่า และนั่นก็คือจุดจบที่แท้จริงของ Elden Ring ก็บ้าแล้วเว้ยกลับมาก่อน ให้ตายเถอะที่ฉันแค่พยายามบอกฉากจบง่ายๆแกแล้วเนี่ยยังไม่เอาอีกเลยเนี่ย และในที่สุดก็ได้เล่นเกมจริงสักที แต่ผมเล่นตัวละครผู้หญิงถ้าใช้เสียงผู้หญิงก็น่าจะดีเหมือนกันนะ
นะนี่บอสตัวแรกเลยมันต้องยากมากแน่เลยฉันฉันจะไม่ผ่านในรอบแรกเลยก็ได้ ง่ายกว่าที่ฉันคิดเอาไว้เยอะแฮะ สวัสดีดินแดนมัชฌิมาที่แสนกว้างใหญ่ ว่าแต่นายเป็นใครเนี่ย
Oh, yes. Tarnished, are we? Come to the lands between for the Elden Ring, hmm? Of course you have. No shame in it. Unfortunately for you, however, you are maidenless.
นี่แกว่าไงนะ แกว่าฉันไม่มีสาวเคียงข้างกายอย่างนั้นเหรอ
นี่แกเป็นคนที่รู้ความจริงใช่ไหมว่าฉันเป็นผู้ชายที่เกิดในร่างผู้หญิงนะ
ว่าแต่ในโลกที่แสนกว้างใหญ่นี้เนี่ย ฉันควรไปทางไหนต่อดีเนี่ย ไม่ใช่ตรงนั้นแน่นอน
ผมได้เดินทางมาสักพักจนเจอ dungeon และพอสำรวจ dungeon ไปเรื่อยๆผมได้เจอกับสิ่งนี้ ใช่แล้วครับ มันคือบอสที่คนสร้างทำแอนิเมชันไม่เสร็จ แม่ทาง FromSoftware เนี่ยปล่อยเกมมาทั้งที่ยังไม่เสร็จแบบนี้ได้ยังไงกันครับเนี่ยน่าเสียดายจริงๆล้อเล่นแต่ที่จริงแล้วแอนิเมชันมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นรูปปั้นหินไง <laughs> ผมสู้บอสตัวนี้สักพักจนรู้ตัวว่า บ้าเอ้ยผมยังสู้บอสตัวนี้ไม่ได้กลับไปฟาร์มก่อนแล้วค่อยมาสู้ใหม่ดีกว่า และระหว่างนั่งฟาร์มอยู่นั่นเองผมได้เจอกับ cutscene นี้
Greetings, traveler from beyond the fog. I am Melina.
นั่นมัน เด็กผู้หญิงใช่ไหมน่ะ แถมมีคุณสมบัติในการเป็นไวฟูซด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวขอให้เห็นหน้าชัดๆหน่อย จังหวะนี้ล่ะ เดี๋ยวนั่นเธอจะไปไหนนะกลับมาก่อนกลับกลับมาก่อน แล้วหลังจากนั้นพวกเราก็ปรับความเข้าใจกันพักใหญ่ๆเลยล่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเธอถึงโกรธฉันขนาดนั้นนะนะ
และนี่ก็คือไอเทมไว้สำหรับเรียกม้า ซึ่งใช้ดูดในยามจำเป็น เดี๋ยวนะ ม้าเขาไม่ได้เอาไว้ดูดกันเลยอ๋ออ๋อม้าเขาไว้ขี่สินะ โอเคโอเค และก็ได้เรียนรู้วิชาอัพเวลจากเธอ ให้ตายเธอหน้าตาอัพเวลอย่างกับ Dark Souls นี่ไม่ใช่ใช้ชื่อมา Dark Souls สี่ได้ไงเนี่ย
นี่มันต้องไม่ผิดแน่ๆนี่มันหนูน้อยหมวกแดงในเรื่อง
Everyone's been grafted.
กระต่ายกับเต่า
Everyone who came with me.
แค่ชื่อเรื่องก็ผิด แล้วดิ
Only to have their arms taken.
และหลังจากคุยกับเธอเสร็จเธอให้แมงกะพรุนนี่มาใช้สำหรับ summon ในการสู้บอสนะนะ
And the spirits look rather fondly upon you.
และก็คำขอของ เธอคือการเอาแมงกะพรุนนี่ไปที่ปราสาทกับเรา
It'll be glad of your company.
ด้วย
It was a pleasure to help.
แน่นอนครับ waifu ขอมาแบบนี้จะ
Tell them I love finally getting the hang of this whole.
ปฏิเสธ ได้ยังไงล่ะ หลังจากที่จะเป็นชีเปลือยมานานในที่สุดก็ได้ใส่ชุดสักที
โอเคหลังจากฉันไปฟาร์มมาสักพักแล้วถึงเวลาล้างแค้นแล้วจะบอสบ้านี่ อ่อนหัดน่ะ หมีตัวนี้มันคงแค่เป็นฉากประกอบน่ะมันคงไม่ตื่นมาใช่ไหม โอเคขอถอนคำพูด
This way, Tarnished.
ผู้หญิง เรียกอย่างนั้นเลย
May I have a word? A pleasure to meet thee, Tarnished. I am the witch Renna. I'd heard tell of a Tarnished hurtling about atop, and upon looking into the matter, talk, I surmise, is of thee. Thou art possessed of the power, no? To call forth the spectral steed. I was entrusted this for thee by Torrent's former master.
และในที่สุดก็ได้กระดิ่งอัญเชิญวิญญาณสักที ถึงว่าล่ะถึง summon วิญญาณไม่ได้มันก็เพราะว่าไม่มีกระดิ่ง
Tis a bell for calling forth spirits.
นี่นี่เอง
Summon them with it. From ash and return to the Erdtree.
และหลังจากนั้นไม่นานก็ได้เจอนรกที่แท้จริงของเกมเกมนี้ ความยากที่แท้จริง
In search of the Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition.
โอ้ยแป๊บหนึ่งแก่แล้วกระโดดไม่ขึ้น บ้าเอ้ยกระโดดแรงไปขาหัก
Someone must extinguish thy flame. Let it be Margit the Fell.
บอกเลยนะว่าแกนะไม่ขนามือฉันหรอก
These,
โอเค ลองใหม่อีกรอบ
these,
นะอีกรอบ
these,
อ่ะขอลองใหม่อีกรอบ
these foolish ambitions to rest.
โอเค เดี๋ยวไปฟาร์มของมาก่อนแล้วค่อยกลับมาสู้กันใหม่ และหลังจากนั้นดานาน่าก็ได้ออกเดินทางเพื่อตามหาอาวุธสุดยอดเพื่อมากำราบมากิตอสุราต้องสาป เอ๊ะชื่อมันอ่านแบบนี้ใช่ไหม ระหว่างทางก็ได้เจอกับซามูไรท่านหนึ่งและดานาน่าได้ทำการฆ่าซามูไรตนนั้นเพื่อขโมยอาวุธของเขามาและมารู้ตัวภายหลังว่าค่าสถานะยังไม่พอยังใช้ไม่ได้ และถามว่าทำไมในช่วงนี้ถึงไม่มีคลิปอย่างนั้นเลยเออผมไม่ได้อัดนะ นี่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 ดาบอันเนี้ยดาบอันเนี้ยแหละที่ผมได้มาอันเอาไปใส่ skill เลือดออกเนี่ยโกงมากเลยนะจะบอกให้ และหลังจากนั้นผมก็ได้ออกเดินทางต่ออีกสักพักหนึ่งจนกระทั่งเจอบอสตัวหนึ่งและผมได้ขโมยอาวุธบอสนั่นมาแล้วคิดว่านี่แหละอาวุธที่จะจัดการอสุราต้องสาปนั่น
ระยะ
นี่มีเพื่อนมาดูด้วยนะจะบอกให้แต่กูโปรแกรมอัดจะดันไม่อัดเสียงไม่ผมเลยได้ยินแค่เสียงเพื่อนผมนี่สิ
ระยะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่แหละอาวุธที่ผมจะใช้ในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจเอ็นเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมุกนี้มันไปขโมยจากช่องอื่นมานี่นะ เออก็นั่นแหละครับและนี่คืออาวุธที่ผมจะใช้ในการกำราบมากิตอสุราต้องสาป และมารู้ตัวอีกทีว่าสถานะผมยังไม่พอใช้ดาบเล่มนี้ สุดท้ายก็ต้องใช้ดาบโง่ๆในการจัดการบอสตัวนี้เดี๋ยวนะมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว God damn it you must โอเคทำได้ดีมากเราขุนนางพเนจรรุมมันไว้เดี๋ยวฉันจัดการที่เหลือเอง เฮ้อช่างเป็นบอสที่ยากลำบากซะจริงหวังว่าเราจะไม่ต้องเจอมันอีกรอบนะ
Mighty dragon.
God damn it นี่ฉันต้องเจอแกอีกรอบหนึ่งเลยเนี่ย
Air.